วันนี้เขาบอกว่าหนึ่งในคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความกระตือรือร้นจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ทุกท่านครับวันนี้เวลาเราทำอะไรก็ตาม เราเลือกได้ครับว่าเราจะทำแบบกระตือร้นหรือจะเลือกได้ว่าทำแบบขอไปทีทำแบบเหนื่อยๆเฉยๆหรือทำแบบกระตือร้นหรือทำแบบธรรมดาเราเลือกได้ครับแต่ผลที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่เหมือนกันถ้าวันนี้เราเลือกที่จะทำด้วยความกระตือร้นผลมันจะประสบความสำเร็จถ้าเราทำด้วยความเฉยชาเรื่อยๆไม่มีทางที่ประสบความสำเร็จครับวันนี้คนที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความกระตือร้นคึกคักไม่ท้อแท้ไม่ห่อเหี่ยวไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตามนะครับเราต้องมีความกระตือร้นแล้วเราจะกระตือร้นได้ไงครับก็เราเจอเรื่องมาเยอะเราเหนื่อยมากๆฮะจะทำให้เรากระตือร้นได้ไงครับงั้นมาลองถามคุณคุณจะเจอเรื่องหรือไม่เจอเรื่องก็ตามวันนี้นะครับถ้าคุณไม่กระตือร้นยังไงก็ไม่สำเร็จหรอกครับไหนๆเราต้องเจอเรื่องราวบางเรื่องที่มากระทบเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องราวบางเรื่องที่ทำให้เราท้อแท้ทำให้มันหมดพลังเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราจะตอบสนองมันยังไงล่ะครับเราจะตอบสนองด้วยความท้อแท้ห่อเหี่ยวหรือจะตอบสนองด้วยความกระตือร้น ถ้าคุณตอบสนองด้วยความกระตือร้นเชื่อผมนะครับว่าเรื่องราวท้อแท้ห่อเหี่ยวมันจะหายไปเรื่องราวไม่ดีมันจะหายไปมันจะมีแต่เรื่องดีๆกลับเข้ามาหาเราถ้าเราตอบสนองด้วยความกระตือร้นสำหรับคนที่ไม่เคยกระตือร้นเลยหรือคนที่เราคิดว่ามันไม่ใช่สไตล์เราอะเราทำไม่ได้หรอกกระตือร้นนะครับพอเรารู้ทฤษฎีแล้วว่าแล้วงั้นเราต้องกระตือร้นเดินเร็วขึ้นกินเร็วขึ้นทำอะไรคึกคักกระตือร้นมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่เคยทำวันนี้ผมอยากบอกว่าเราลองแกล้งๆทำดูครับลองฝึกดูครับแกล้งๆทุกวันทุกวันทุกวันใส่ความกระตือร้นทุกวันทุกวันทุกวันผ่านไปอย่างน้อย21วัน21ครั้งครับรับรองได้คุณจะกลายเป็นคนกระตือร้นอย่างที่ไม่น่าเชื่อเลยครับวันนี้ลองใส่ความกระตือร้นทุกวันทุกวันทุกวันพลังความกระตือร้นจะอยู่กับคุณทันทีครับลองทำดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำลองแกล้งๆทำดูครับ บางครั้งที่เราเจออุปสรรคครับความกระตือร้นอาจจะหายไปแน่นอนครับหลายคนพอเจออุปสรรคก็จะคิดล่วงหน้าไปคิดว่าเฮ้ยคงจะไม่ได้แล้วมั้งคงจะไม่เกิดแล้วมั้งคงจะไม่ success แล้วมั้งพอทันทีที่คิดแบบนี้ครับมันจะบั่นทอนความกระตือร้นทำให้เราเกิดความท้อแท้พลังความกระตือร้นก็จะหายไปเพราะฉะนั้นครับวันนี้เราต้องไม่คิดมากล่วงหน้าเราต้องเดินหน้าไปเรื่อยและที่สำคัญถ้าเราจะคิดอะไรสักอย่างหนึ่งให้คิดบวกไว้ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องดีให้คิดว่ามันเป็นบทเรียนเรากำลังเจอบทเรียนที่ดีเรากำลังเจอสิ่งดีสิ่งดีกำลังเดินทางมาหาเราให้ใส่ความกระตือร้นไว้ครับแล้ววันหนึ่งความสำเร็จจะเดินมาหาคุณครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับขอบคุณนะครับ